หนึ่ง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอบเขตจะมาส่ายข้าวครับ นี่ครับ อันดับแรก อันนี้น้ำ อันนี้ที่คนข้าว
เอาน้ำคนก่อนลูก
เอาน้ำคน
เอาน้ำมาทำไมครับ
แล้วมาทำแปะครับ นี่เอามาทำข้าว
เอา โอ้ ทำไมต้องเอาน้ำใส่ลูก ไม่ให้อะไร
ไม่ให้ติดกัน
โอ้ ไม่ให้ข้าวติดกระด้งเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ ลองพูดสิ ไม่ให้ข้าว
ไม่ให้ข้าวติดกระด้ง
เอา โอ้ กระด้ง
กระด้ง
เอาเลยครับ เอาเลย บอกเพื่อนๆ อ้าว ส่ายกันเลย รอข้าวมาเลย
รอข้าว หนึ่ง สอง สาม
โอเค โอ้ ไม้พายเลยครับ น้ำไม่เอาอีกแล้วนะครับ เอาน้ำบอกครับ
สต็อปก่อน เอามาเบา
ก็ให้ขอบเขตไปขึ้นเครื่องบินได้ไหม ขอบเขตทำข้าวเป็นน่ะ
ครับ
อย่าให้ขึ้นเครื่องบินไปหิมะได้ไหม
ได้ครับ โอ้ย ส่ายข้าวให้ยายแลกเปลี่ยนอยากขี่เครื่องบิน โอ้ย เอา ส่ายต่อเลยครับ ขอบคุณท่านผู้ชม
ขอบคุณครับผู้ชม ฝากกดไลค์และติดตามช่องของผมด้วยครับ บ๊ายบาย จุ๊บ สวัสดีครับ